สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาดูน้องๆนะคะ เอาของโปรดมา เอาของโปรดมาให้น้องๆกินค่ะ เมื่อวานนี้ซื้อปลาเส้นมา อันนี้เป็นปลาเส้นสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ เราไม่ได้ให้เขากินทุกวันนะคะ เป็นเหมือน เหมือนให้เขากินขนมนะคะ ให้รางวัล ให้รางวัล เมื่อวานแม่ไม่อยู่บ้านทั้งวัน ไม่ได้เจอกันเลย ให้ อ่ะ กล้วยทอด กล้วยทอด อ่ะ อ่ะแม่เหม แม่เหมเอาไปลูก พิมพ์ใจแย่งแม่ทำไมลูก อ่ะแม่เหมียวไป พิมพ์เอาไปกินละ พิมพ์มานี่ พิมพ์มานี่ พิมพ์มาเอานี่มาลูกมา พิมพ์มาเอานี่แม่ให้ อ่ะกล้วยทอด อ่ะแม่เหมียวเอาใหม่ลูก อ่ะพิมพ์เอาลูก อ่ะพิมพ์เอา อ้าวพิมพ์เอาไปหมดเลยแม่เหมียวไม่ได้กินอีกละ เอาลูกอ่ะ เออ กล้วยอย่าแย่งแม่อ่ะ อุ้ยทำไมพิมพ์ใจกินเร็วจัง มาแย่งเขาอีกแล้ว แบ่งกันลูก มอมแมม มอมแมมปีนขึ้นไปทำไมลูก มอมแมม ลงมา เร็วๆเลย มอมแมมหาทางออกค่ะ เป้าหมายของมอมแมมคือนกอะค่ะ นก นก นกอยู่บนหลังคาบ้านโน้นนะคะ พอแล้ว ใครยังไม่ได้กินเมื่อกี้ พิมพ์ใจอ่ะ แย่งคนอื่นหมด กล้วยทอด จ้า กล้วยทอดได้กินหรือยังลูก กล้วยทอดได้กินไหม พิมพ์หนูกินเยอะแล้วอ่ะ แย่งคนอื่นหมดเลย เออ แบ่งคนอื่นกินมั่งสิ ฮะ เดี๋ยวแม่ไปเทอาหารให้ เนาะ เดี๋ยวแม่เทอาหารให้เนาะ เออ แม่เหม แม่เหมมานี่มา นี่ ดอกไม้ร่วงเต็มน้ำเลย อยู่ไหน อยู่ไหน แม่เมย์จ๋า ไหนแม่เมย์ คิดถึงแม่วะเนี่ยไม่ได้เจอกันวันหนึ่งนะคะแม่ไปกรุงเทพเมื่อวาน ทั้งวัน ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะ แม่ไปทำธุระที่กรุงเทพ อืม อืมไหน ซื้อขนมมาฝากเด็กๆไปกรุงเทพมาซื้อขนมมาฝากเด็กๆโอ๊ย โซเดียมเล็บโซเดียมยาวไม่ต้องตัดเล็บให้อีกแล้วโอ้ย เดี๋ยวตัดเล็บให้วันนี้ เล็บยาวมากเลย เอาลูกอ่ะ มาแมมเอาไหมลูก นั่นพี่กล้วยทอดแย่งน้อง เอาลูกอ่ะ พิมพ์พิมพ์อยู่ไหน พิมพ์ แม่เมย์แม่เมย์ตาแป๋ว แม่เมย์ พิมพ์ใจ พิมพ์ใจอยู่ไหนลูก พิมพ์มาแล้วเหรออ่ะอ่ะให้อีกเส้นหนึ่ง อ่าพอแล้วนะเดี๋ยวแม่เทอาหารให้ แม่เมย์ กล้วยทอดหนูได้แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้บรรยากาศมันฝนจะตกนะคะ เทอาหารให้น้องๆก่อนนะคะ ไพลิน ไพลินนี้ไม่กินปลาเส้นนะคะเขาเคยกินครั้งหนึ่งแล้วเขาอ้วกออกมาเขาเข็ดค่ะเขาไม่กินอีกเลย ว่าไงลูกมอมแมม ปิดประตู ถ้าไม่ปิดประตูจะตีกันค่ะ อยู่ใครอยู่มัน ว่าไง ว่าไง อ้วน อ้วน ไพลินหันหน้ามาหน่อยลูก มอมแมม พี่พลอยนั่งลงก่อนลูก พี่พลอยนั่งลง นั่ง นั่งลง อ่ะ แม่ขอมือ อ่า ขอมือเก่งมากลูก อ่ะลูกอ่ะ ไหนมีตัง มีตังนั่งลงสิ มีตังนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน มีตังนั่งลงก่อน เร็วๆ อ่า มาแม่ขอมือก่อน ขอมือ นี่ ขอมือก่อนแล้วขอมือ มีตังกำลังฝึกอยู่ค่ะ หันหลังนางหันหลังให้เลย มีตังเอาเปล่า อ่ะ เอาเปล่า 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 เอา หงายท้อง เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มีตังเร็วเร็วเร็ว เมื่อคืนนางหิว นางไปขโมยขนม นางจะเปิดขนมกินเองดูสิคะเนี่ยรอย รอยกัดเต็มเลย ใช่ไหมคะ บังอาจเนี่ย บังอาจเนี่ย มาขโมยขนม ใช่ไหมคะพี่พลอย พี่พลอยขอมือ อุ้ย จะให้ดีอีกไหมเนี่ย เอาอีกเส้นหนึ่งอะ ให้มือละ เอาลูกอะอ่ะ เดี๋ยวขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ อ่า ขอมือแม่ ขอมือ ขอมือ เอ้ย เก่ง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  เอาลูกอ่ะ พอ อร่อยไหมคะ พี่พลอยอร่อยไหมลูก อร่อยไหม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่พลอยบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย เร็วเร็วเร็วพี่พลอย พี่พลอยเร็ว พี่พลอยเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน อ่า